แหม ขี้สบายใจเลยนะต้นคลิปโอ้โหเปิดมากำลังจะพูดย่อนตูดนะครับลงไปไหนก้อนขี้มันอยู่ไหนขอลงไปดูหน่อยอยากดูก้อนขี้แบบสัตว์เทพๆอ๋อเหมือนตัวปกตินี่หว่าเอาละครับทุกคนครับเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกันนะครับกับ ARK Primal Fear ของเราอีกเช่นเคยครับผมย้อน save มานะฮะตอนนี้ทีเล็กยังอยู่กีก้ายังอยู่ครับทุกคนอ๋อนี่ย้อนมาก่อนเริ่มคลิปกีก้านี่หว่า <laughs> บรรลัยแล้วกูเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้บรรลัยแต่เราอย่างเดียวอาจจะมีสัตว์ที่อยู่แถวนี้นะครับโดนเล่นไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดเว้ยเฮ้ยเอามาคือวันนี้เรามีภารกิจที่จะต้อง ตามจับ Fable นะครับที่เป็น Fable แบบคู่ผัวเมียเดี๋ยวตรงนี้ผมไล่ก่อนโอ้โหอยู่กันอย่างเยอะมาเปิดเลยเริ่มมาแบบศึกมันๆก็ได้มั้งไม่เป็นไร นะฮะถือว่าเป็นการแบบเก็บเลเวลไปในตัวเพราะเราย้อน save แล้วนะครับเลเวลเราก็ลดอยู่แล้วไงจับไปอย่าหนีดิ กีก้านี่หนีครับพี่น้อง แค่นี้พอดีกว่าโอเค ที่เหลือปล่อยไว้เฮ้ยแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะตัวนั้นยังอยู่ป่ะตัวจรวดยังอยู่นี่หว่า เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ก่อนนี่หว่าลืมไปผมต้องจับตัวจรวดไว้วันนี้โอ้ยอย่าแหลกเว้ยอย่าแหลกเว้ย ตัวจรวดไม่น่ามีปัญหามากนะครับแต่ว่าเราต้องฆ่ากีก้าให้หมดไม่งั้นแย่แน่จับไป อ่ะยังไงก็ต้องเก็บอยู่ดีเว้ยตอนแรกกะจะไม่ฆ่านะแต่ว่าไม่ได้มา เอาละอีก ไม่กี่ตัวครับตอนนี้น่าจะประมาณ10ตัวใช่ไหม เฮ้ยไปด้านนู้นไปด้านนู้นเร็ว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  มึงอย่าแม้แต่คิดแม่จะวนไปกับไอ้นกนะครับตัวนี้เกือบแล้วนิดเดียว นี่เหลืองนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้โหฝั่งนู้นอีกเพียบ ยังไงดีต้องเอาอยู่ดีอ่ะโอ้ยทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยโอ้ ผมไม่อยากใช้ command ทำลายนะครับถ้าใช้ command ทำลายนี่บางตัวมันจะหายไปด้วย ตัวที่เราแบบกำลังถวิลหาไง ฆ่าไป อุ้ยเลือดลงมาเยอะพอสมควรว่ะวันนี้ ต่ำกว่าครึ่งแล้วครับโอ้โหโดนกีก้าไปไงกีก้ามี skill พิเศษ เอาล่ะเรียบร้อยโอ้โหขี้แตกเลยทีเดียวครับ โอเคไปกลับไปจับไอ้โทปิโอนาทัสนะครับ อยู่ด้านหน้าพอดี ค่าสลบคงไม่เยอะมากนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวขอส่องดูก่อนนะครับว่าค่าสลบเท่าไหร่ ค่าสลบอ๋อ10,000 กว่าเป็น Fable พอดีเลยด้วย ต้องการ Fable อยู่พอดีล่วงไปเพื่อให้มันผลิตไข่นะครับตัวนี้ Fable อันนี้เรียบร้อยอ้าวทำไมมึงหิวง่ายจังเลยหิวง่ายเกินเฮ้ยขี่ได้เลยด้วยโอ้ยโคตรแจ๋วอ่ะ อ๋อมันขี่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะยิงจรวดเราต้องไปผลิตอุปกรณ์นี่หว่า งั้นได้ โอเมก้าเล็กตามมา เลือด9.8 ล้านนะครับโอเมก้าเล็กเรา เติมเลือดเติม damage เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเพื่อทำการผลิตที่ขี่ จริงๆแล้วผมไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะผมควรที่จะไปหาแหล่งในการผลิตของนะครับตอนนี้ลองบวกไอ้ตัวนี้ดูที่ไหวป่ะไหวอยู่เว้ยนี่ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกีก้าด้านหน้าโหดเดี๋ยว เลือด 85,000 แสดงว่าเลือดมีการ nerf หรือว่าเลือดมันได้แค่นี้ว่ากีก้าผมเห็นเลเวล100มันก็เลือดประมาณ 8-9 หมื่นนี่แหละไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆครับคราวนี้เลือด900โจมตีไม่ตายว่ะเฮ้ยแสดงว่า damage ผมเบามากๆเลยเนี่ย กัดนกเลือด900อย่าง2ทีนะครับ ไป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  มาทางนี้ต่อเดี๋ยวเติม damage ไปดีกว่าผมชอบ damage แบบแรงๆนี่อัดกันไปเลยนะครับ 86,000 ครับ damage ดูนี่จะแรงไม่แรง ลงมาด้านล่างนี่ก่อนหา Fable อีกสักตัว2ตัว ฝั่งนู้นมี Fable ตัวนิ่มครับ ผมอยากได้ Fable สักแบบเป็นสายพันธุ์เดียวกันอ่ะ2ตัว จะหาได้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวให้ T-Rex นะครับอยู่แถวนี้ก่อน ผมไม่ยุ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปด้านอื่น เอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ด้านนั้นเขียวๆนี่ของเราอันนี้เราลืมไว้นี่หว่าไอ้ตัวนี้เป็น Elder นะครับ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเฮ้ยปืนเสียงปืน ฝั่งนู้นชัวร์เนี่ยอ๋อมีบ้าน NPC อยู่ด้านในครับตอนนี้ แล้วก็นี้เก็บเลยเก็บเลย มาขึ้นเขากันครับ เปิดสแกนไว้ด้วยเผื่อเจอตัวดีๆจะได้มองเห็นนี่ Featherlight ครับ เป็น Elemental ครับผมตัวนี้ พลังสายฟ้าเอาไว้ก่อนแล้วกัน อุ้ยเสียงสายฟ้าแรงมากจากด้านไหนกันแน่ขึ้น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  บ้าน NPC อยู่บนเขานี่หนึ่งหลังนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไปกันต่อ ผมต้องการ Omega Rex อีกหนึ่งตัวที่เป็นเพศตรงข้ามกับตัวเก่าของเราตัวเก่าของเรานั้นน่าจะเป็นแบบตัวผู้นะครับ ไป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 เขตนี้มีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่มีนะตรงนี้ไม่มีไปต่อครับ ไปต่อไปต่อด้านนี้เรายังไม่ได้มาทีนะเมื่อวาน แต่เขตโล่งๆนี้น่าจะเป็นจุดที่ Ferox มันยิงระเบิดว่าผมว่ามันโดนฆ่าไปแล้วหรือเปล่า อาจจะโดน Ferox ฆ่าไปไหม เพราะ Ferox นี่มันมีแบบ damage ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับตัวนั้นโหดอยู่ ข้างบนนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่เจอแล้วว่ะทุกคนมี T-Rex อยู่บนนี้อีกตัวหนึ่งแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ Fable Argent ครับ น่าจับเดี๋ยวจับ2ตัวเลยดีกว่านี่ Omega Rex อยู่นี่ครับ ใช้อาวุธบนตัวของนกเราไม่ได้ เอาละเดี๋ยวเอาทีละตัวก่อน T-Rex ก่อนแล้วกัน อันนี้ลงมาลงมา ให้ลงมาจอดตรงนี้นะครับ โอเค T-Rex เห็นผมไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ตามอาเจนตามเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตามลงมาตามลงมาเจอกันด้านล่างครับผม เดี๋ยวเราใช้ sniper นะครับยิงสอยจากระยะไกลได้ไม่เสียเวลาโหไอ้ raptor เยอะว่ะต้องเคลียร์ก่อน raptor นี่อันตรายนี่จัดไปครับทีเดียวโยเอามา snipe มาตัวนี้ รอใช้ snipe สอยครับ จังหวะนี้โดนแล้ว ขึ้น 4,000 นะครับอัดหัวครับอัดหัว รัวเลยดีกว่าโอ้โหโคตรที เข้าใกล้แล้วเข้าใกล้ crossbow reload แล้ว reload แล้ว จัดไปโดนเรียบร้อยล่วง สบายมากเฮ้ยเฮ้ยคอมปี้จะเอาว่ะ ได้เดได้ดี ได้ดี reload แป๊บดึง ฝั่งนู้นมีอัลฟาเทราโนดอนด้วยนี่เรียบร้อยอันนี้โดโด้อะไรไปเนี่ยจัดไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาไอตัวพิษแม่งโกรธกูยิงลูกสมุนมันนะครับ มาเอาละมาทีนี้ เฟเบิลโอเคเรียบร้อย ต้องรอไหมรอก็ได้ไม่ต้องใช้ TM XL นะครับช่วย เดี๋ยวขึ้นไปจัดการทีเล็กข้างบนต่อเว้ย มา เวลาอยู่ไกลมันไม่โหลดว่าแล้วทำไมเมื่อวานกูไม่เห็นนั่นไงเจอแล้ว เอาละจอดนะครับนกเอาไว้อย่างนี้เลย เปลี่ยนอาวุธก่อนให้จริงๆผมยิง crossbow น่าจะถึงอยู่นะระยะนี้เดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะจัดไปครับย้อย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  โดนไปเนี่ย ไม่โดนเอาใหม่ไม่โดนเอาใหม่เข้าไปเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยวมันต้องโดนจนได้แหละ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยทำไมมันยังไม่ passive อ่ะ ระยะย้อยไม่โดนจริงว่ะเดี๋ยวต้องโอ้ยแสงแดดแยงตา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ได้เหลี่ยม ขึ้นมาครับถ้างั้น อยู่ไหนอยู่ไหนมึง อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องหาเหลี่ยมยิง มองไม่เห็นว่ะ มันโดดไปไหนวะนี่นี่นี่อยู่นี่ยิง โดนไปเนี่ยไม่โดนครับ ทำไมมันไม่โดนแล้วมันเหมือนแบบมันโดนวะ อุ้ยแล้วเดินไวด้วยดิ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาติดแล้วติดแล้วนี่แหละระหว่างคำรามครับยิงเข้าปากไปหนึ่งดอกครับผมมันมาแล้วครับ มาแบบความไวสูงยิง ไปเรื่อยๆครับน่าจะโดนแค่ทีเดียวว่ะกูเอาโดนโดนหน่อยสองโดนแล้วครับนี่ผมใช้เนินครับในการถอยหลังช่วยอย่างนี้ก็สบายอยู่แล้วครับผมหูยกูเดินถอยหลังโคตรไวกูว่ากูเดินถอยหลังไวกว่าเดินหน้าอีกเนี่ยไอ้นกไปที่อื่นก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อนนกแทงครับนกแทง มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนกมึงไม่ไปวะเนี่ยเอ้ยสั่งแล้วไม่ยอมไปครับ ยังไงเนี่ย มีเป้าหมายใหม่ให้มันกินแทนครับตอนนี้ ยิงต่อ ไม่โดนว่ะเฮ้ยมึงอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางทางปืนไอ้บ้าอุ้ยหล่นหล่นเฮ้ยหล่นไม่ไกลเท่าไหร่โอเคหนีนะครับตอนนี้เปลี่ยนปืนครับผมลูกดอกไม่ทันการแล้วตอนนี้ reload โอเค ขึ้นลำให้เรียบร้อยสาดเลยสาดเลยสาดเลยโอเคอาเจนได้นะครับตอนนี้ มาเหลืออีกประมาณ 20,000 กว่าค่าระลบยิงสาดนี่ง่ายกว่าเรียบร้อยล่วง โอเคตัวเมียพอดีเลยนี่แหละเราจะได้ผลิตไข่ได้ ระดับโอเมก้านะครับอ่ะจัดไป tame ช่วยทำไมกูพิมพ์ tame กูชอบใส่ตัว N ทุกทีเลยว่าลืมอ่ะ ดูครับ เรียบร้อยครับผม แจ๋วไปกลับบ้านกันดีกว่า ทุกตัวตามมา ไอ้ข้างบนนู้นอีกตัวหนึ่งลงมาลงมา ไปครับได้เวลาเดินทางกันต่อ ข้างบนนู้นมายังเนี่ยข้างบนนู้นเฮ้ยมันสลบหรือไงวะทุกคน มันไม่ยอมตามมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันต้องขึ้นทางไหนวะเนี่ย จริงๆควรจะบินมาได้แล้วนะนี่ต้องมาขี่เองนะครับ มันว่ะเอามันหลับ แม่งเอ้ยหลับโดนลูกกระสุนกูแน่นอนกูบอกแล้วอย่ามาขวางทางปืน อะโธ่ เดี๋ยวมันน่าจะมียาลบปะเนี่ย ยาแก้พิษมันชื่ออะไรอ่ะอันนี้ป่ะ น่าจะเป็นอันนี้ โอเค โชคดีมียาอยู่เว้ย Poison Eraser นะครับ เดี๋ยวรอก่อนรอมันตื่นก่อน ก็เดี๋ยวเรานะครับจะลงไปรวมตัวด้านล่างเดี๋ยวให้พวกทีเล็กพวกนี้ลงไปก่อนเว้ย ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย เรียบร้อยครับตื่นแล้วครับโทบิโอนาทัศน์ แม่เกือบตายอยู่เหมือนกัน เดินมาเดินมาทางนี้เลย เดี๋ยวผมต้องเตรียมแบบ Primal Smithy ใหม่ผมขี้เกียจแบบกลับไปบ้านด้านนู้นแล้วมันไกลเกิน เราควรจะมีแหล่งในการผลิตเวิร์กช็อปแถวนี้เพราะว่าสัตว์เรานะครับบริเวณนี้เริ่มเยอะแล้วทุกคนนี่ผมตี ตอนนี้ Reaper นี่ต้องบอกเลยว่ามันไม่มาแล้วนะ มีคนบอกให้ไปล้างแค้นนะครับอยากล้างแค้นเหมือนกันเนี่ย แต่หามันไม่ได้ไม่รู้จะทำไง โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Primal Smithy ผม craft ได้หรือเปล่า craft ได้พอดีเลยนี่หว่าโอเค งั้นผมก็ต้องแบบเอาของที่มันเต็มๆออกไปบางอย่างเอาอะไรดีวะเนี่ย เนื้อเน่ายังก่อน ผมว่าเอานี่ดีกว่า Element Charge กับ Blueprint Blueprint นี่จริงๆไม่ได้ใช้นะทิ้งได้เลย ทำไมมันให้ Blueprint มาเยอะจังวะเนี่ย อ่ะเรียบร้อย ทีนี้เอา Smithy มาเลยครับ Smithy อยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าวางได้เลยหรือเปล่านะครับสำหรับของไอตัว mod พิมพ์ M ไปอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหาไม่เจอเอ้ยวางได้เลยด้วยดีว่ะ เอาละแล้วก็เดี๋ยวเราพิมพ์ Fable นะครับ Fable ขึ้นไหมขึ้นมาเพียบเลยนี่ว่า Argent อันนี้ของอะไรอันนี้ของทาเปจารา นี่ Argentavis ครับใช้ชีตินใช้หนัง Fable แล้วก็ไฟเบอร์เฮ้ยไม่ยากนี่ว่า ชีตินมีไหมเนี่ยมีอ้าวมา ไฟเบอร์มีป่ะไฟเบอร์ไม่มีส่วนหนังนะครับ หนังมีหนังธรรมดาเดี๋ยวเติมไปก่อนหนังFable จริงๆแล้วน่าจะมีในตัวนกนี่ป่ะมีป่ะ ทีเล็กเก่าเรามีแน่นอนเมื่อกี้เราขี่ไอ้นี่มาไกลป่ะวะ น่าจะไม่ไกลมากนะเดี๋ยวกลับไปเอาก็ได้อ่ะที่เหลือก็ให้มันรออยู่นี่ครับ standby หรือไม่ก็เราไปหาค่าใหม่เลยก็น่าจะได้เช่นกันเว้ยนี่กวาง Fable อยู่นี่ไงฆ่ามาเลยเราจะได้หนังครับ นี่มันต้องแบบนี้โอ้โหแต่มันได้น้อยว่ะ งั้นไม่เป็นไรถือว่าพาไอ้นกตัวนี้มาเก็บเลเวลก็ได้เว้ยหูแสงสายฟ้าครับน่าจะอยู่ด้านขวาเมื่อกี้ เนี่ยตรงนี้ยังมี Fable อีกหลายตัวเลยเนี่ย ข้างบนนี้ก็ใช่ป่ะข้างบนใช่ข้างบนตัวผู้ข้างล่างอะ ข้างล่างก็ตัวผู้เสียดาย มีตัวเมียป่ะนี่ตัวเมียอยู่นี่อ่ะ คือยังไงเราก็ต้องจับนะครับที่เป็นคู่ผัวเมียกันอยู่แล้วไง โอเคงั้นเอาเลยครับตอนนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดตัวนี้ก่อนเลยหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือด้านนู้นเอาละมาค่าสลบไม่เยอะครับค่าสลบหมื่นกว่าตัวนี้ 9,000 สอยหัวครับทีเดียวล่วง ล่วงแล้วหนึ่ง ไอตัวที่ร่วงนี่ตัวอะไรตัวเมียขาดตัวผู้ครับผม ไอตัวนี้หยุดก่อนหยุดก่อนตัวผู้ด้านนู้นแหละโอ้โหบินหนีตัวอะไรไปวะเนี่ยเดี๋ยว ตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ตัวนี้ เอาดิร่วงไหมโอ้หลุดไปได้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงต้องเอาตัวนี้ก่อน มาฆ่าปิรันย่าก่อนนะครับ ปืนเฮ้ยปืนกูยิงในน้ำไม่ได้วะไม่เข้ามาเว้ยอันนั้นมันแซลมอน โอเคเดี๋ยวใส่อุปกรณ์แป๊บ เอาให้ได้ก่อนตัวหนึ่งโอเคตัวนี้จับง่ายอยู่มั้ง ไม่ต้องใส่อาหารแล้วครับ ส่วนเฟเบิลที่หนีหายไปเดี๋ยวไปตามมาได้อยู่ไม่ไกลมาก เร็ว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 ตามมันไปก่อน นี่ไงอยู่ด้านหน้านี่ครับโอเค โอ้ยหาง่ายมากเลยว่ะตรงนี้ ตัวไหนเมื่อกี้ที่เรายิงมันวะเนี่ย นี่ตัวนี้เจอแล้วโอเค มายิงกันต่อเว้ยจัดไป ไม่ล่วงยากจังวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโหยกว่าจะสลบ หลายดอกมากแสดงว่าเลเวลมันเยอะไงตัวนี้ ด้านนู้นมีตัวแบบปล่อยพลังสายฟ้าด้วยอ๋อไอ้นกตัวนี้เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ต้องยุ่งครับ ทีนี้ part หน้านี้เราสามารถจับระดับ Celestial ได้แล้วครับเพราะเราได้ Fable 2ตัวแล้วไงทุกคน ใส่ tame ช่วยก่อนตามด้วยอุปกรณ์นะครับ Fable นี่ เรียบร้อยอยู่ ไป เอาละอีก ตัวหนึ่งนะครับอยู่ในน้ำป่านนี้น่าจะตื่นแล้วนะครับไม่ตื่นก็ตาย2อย่าง <laughs> ยังอยู่เว้ยยังไม่ได้ว่ะต้องใส่ tame helper จริงกันแหละไอตัวนี้ เอามาเดี๋ยวมันใส่ tame helper ก็ได้นี่มาอีกหนึ่งครับอ๋อไอตัวนี้มาลิน รอเดี๋ยวกูลงไปใส่นี่ก่อน tame helper โชคดีตรงนี้ไม่มีปลาปิรันย่าตอนแรกมองมานึกว่าปิรันย่าเยอะที่ไหนได้ไม่ใช่ปิรันย่า จัดไปครับเฮ้ยค้าง เมื่อกี้กดไม่ติดมันค้างเรียบร้อยครับผมแล้วปืนผมนี่ยิงในน้ำได้ไม่ใช่เหรอยิงในน้ำได้จริงด้วย เอามา stand by stand by นั่นอะไรเนี่ยเฮ้ยโดนตุ๋ยโดนตุ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนตุ๋ยขึ้นมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ไอตัวนี้ไม่มาว่ะเดี๋ยวมึงมาเด รอก่อนเอาอัดนะครับตอนนี้อ๋อนกปากแหลม Fable เราไปอัดนะครับทุกคน เอามา ทีนี้เก็บกวาดซากศพ เดี๋ยวนกปากแหลมไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมไปหาที่เล็กแป๊บอยู่ไม่ไกลครับ เดินทางต่อเฮ้ยไอตัวนู้นมันไปบวกกับคาโน่ไม่มาไกลยังวะเนี่ยมึงลุยมาดิลุยมาเลยลุยมาเลย สั่งให้มาลุยแล้วครับตอนนี้ น่าจะพอสู้ได้อยู่ตัวนี้ก็โหดพอสมควร ตัวธาตุไฟไมโครแรปเตอร์เนี่ย ข้างหน้านี้นัวเลยทีเดียว มีรังสายฟ้าด้วย จัดเด้จัดเด้มายังไม่จับ จับเยอะแล้วเว้ย พอแค่นี้ก่อนนั่นลิงอะไรเนี่ยลิง Fable เหรอ เดี๋ยวดูดิลิงแปลกๆ buffoon ครับโอ้แจ๋วว่ะอยากจับแต่ยังไม่จับนะครับน้องๆถ้าอยากจะดูก็กดไลค์แล้วรอ part หน้าเดี๋ยวพี่มาจับ part นี้เอาแค่นี้ก่อนเว้ย ทีเล็กตามมา เดี๋ยวให้ทีเล็กมันข้ามน้ำมาด้านนี้ได้ อุ้ยตรงนี้มีระดับโหดเพียบเลยว่ะเฮ้ยแล้วทำไมค้างอ่ะอย่าบอกนะหลุดซวยนะมึงกูเล่นใหม่เลยนะมึงโอ้โหเรียบร้อยพี่น้อง
What the fuck?
โอ้โหเป็นอะไรที่เซ็งมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าด้วยแสงยานุภาพแห่งแอดมินของผมเนี่ยก็ทำให้ผมกลับมานะครับจุดเดิมได้ตอนนี้ผมทำการล้างเซิร์ฟล้างไดโนเสาร์ออกไปแล้วนะครับเพื่อกันค้างอ่ะโอเคเดี๋ยวมันก็จะมีตัวใหม่มาเกิดว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปขนนะครับของมาก่อนดีกว่าโดยการเอาทีเล็กนะครับมาด้านนี้อ่ะมาไป ตอนนี้เราน่าจะมีทุกอย่างที่เราต้องการแล้วนะครับถ้าเรามาอยู่ในทีเล็กตัวนี้ นี่เต่าอะไรวะเนี่ยนี่เต่าหมดก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเอาหนังก่อนตอนนี้เราต้องการหนังทุกอย่างที่มีนะครับ มีหนังอัลฟามีหนัง toxic มีหนัง demonic เอ้าหนังไอ้นั่นไม่มีอะ fable ครับ มันก็ไม่มีอยู่ดีนี่หว่าเอาใครยิงตูดกูได้ยินเสียงนูนนะตามมาด้านหลังเฮ้ยไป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 อย่าไปยุ่งกับมันครับมันบ้าอยู่พวกนี้เป็นไบโพล่าครับผม NPC เนี่ย ไปเลยไปเลยนี่ตัวสายฟ้ามาอีกแล้วอันนี้ตัวใหม่เฮ้ยนี่ Featherlight นี่หว่า Featherlight เอาไว้ครับ ไปเลยไปเลย เอามาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บฟาร์มใหม่จากพวก Fable ก็ได้ Fable หาไม่ยากเขตนี้หรือว่าเราจะฆ่านกเราในการแบบเอาหนังแทน ไม่ดีมั้งไว้ทีหลังดีกว่า ไอ้นั่นตามทันไหมเนี่ยโอเคทันโย เดี๋ยวเราไปรวมกันด้านนู้นโชคดีว่าผมตั้ง auto save ไว้นะครับในเซิร์ฟนี้ไม่งั้นนี่แย่แน่อันนี้กินนี่ legendary โห ตอนแรกนึกว่าเป็นเปกาซัสธรรมดาเป็นระดับ legendary เลยนะครับเนี่ย ไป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 อย่ามาขวางกันดิเฮ้ย มาปิดหน้าปิดหลังอยู่ได้ ผมกลับมาแล้วเมื่อกี้ไอ้ตัวที่มีหนังแบบ Fable ก็คือไอ้นกโทบิโอนาทัสใช่ไหม งั้นแป๊บเดี๋ยวตอนนี้ลองหาตัวอื่นบ้างตัวนี้ไม่มีครับ อาเจนก็คาดว่าคงจะไม่มีเพราะว่าเพิ่งจับเหมือนกันนะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยครับอาเจนตัวนี้เดี๋ยวเติม ของให้มันก่อนเอาเป็นเลือดก่อน เลือดไปครับขนาดไม่มีอาหารยังรีเลือดได้แบบติดจรวด แล้วก็นี่มันมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับสองตัวนี้นั่นไงขึ้นรูปหัวใจแล้วคนเฮ้ยไอ้นั่นเอาว่ะ ไอ้นี่มันบวกอันนี้ตัวเก่าตัวใหม่วะเนี่ยตัวนี้น่าจะตัวเก่าโจมตีโจมตีนี่ อุ้ย Primal Carno อย่างโหด ทีเดียวไม่ตายครับเมื่อกี้อึดใช้ได้ เอาละมาโทบิโอนาทัศอยู่ไหน ขอหนังหน่อย นี่ครับอยู่ตรงนี้ดูดิว่าได้หนัง Fable เมื่อกี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้โอ้โหได้มาโคตรน้อยว่ะไม่พอแน่นอนเลยเนี่ย มันได้มาแค่ประมาณ30กว่าเอง มัน drop หนังน้อยเกินไปนะเนี่ยคือยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะผลิตได้ในวันนี้อยู่ดีนะครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาทำอย่างอื่นเพิ่มเติมดีกว่า Part นี้ไม่มีศึกมันๆนะครับทุกคนนี่ไงเจอแล้ว เจอนก Fable ครับ เก็บไปเรื่อยๆต้องการหลายร้อยอยู่ โจมตีไปครับเดี๋ยวผมลองลงไปฟาร์มเองดูโอ้โหยืดเลยทีเดียวเผื่อฟาร์มเองจะได้เยอะกว่านี่โดยการใช้ขวานอันนี้ ลองดูครับนี่ มันต้องฟาร์มเองเว้ยเฮ้ยโอ้ย ขึ้น500อ่ะทุกคนงั้นได้แล้วทีนี้กลับไปใส่หนังเว้ยแจ๋ว ทีนี้ผมจะไม่ให้สัตว์ฟาร์มอีกแล้วเดี๋ยวเราใส่ที่ขี่ Fable ให้กับอาเจนก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอาเจนน่าจะโอเคที่สุดแล้ว มันจะมี smithy ในตัวมันด้วยเผื่อ smithy ของมันเนี่ยจะเป็น smithy ของไอ้ Primal นะครับเติมของ จัดไปพิมพ์อาเจนครับเดี๋ยวพิมพ์เกินไปตัวนึง น่าจะยังขาดเป็นไอ้นี่ป่ะเป็นหนังโอ้ยมันใช้950นี่หว่า แล้วก็มีไฟเบอร์อีกเยอะด้วย เดี๋ยวต้องไปหาไฟเบอร์เพิ่มเติมครับ อีกสักตัวหนึ่งน่าจะได้ครับ แถวนี้คงหาไม่ยากเท่าไหร่ โอ้บ้าน NPC เริ่มมากันเยอะแล้วว่ะ หรือว่ามันจะหลุดจากบ้าน NPC ก็ไม่รู้นะเนี่ยเกมอะ Fable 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 มีไปเนี่ย ตรงนี้ไม่น่ามีครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเอาเหรอ เอาเหรอเดี๋ยวแป๊บนี่เลยนี่แหละล่วงล่วงล่วงทำเป็นเก๋า damage เป็นไง damage 86,000ทีเดียวยังไม่ตายเลยเมื่อกี้ไอ้บ้า โอ้โห แสดงว่ามันอึดมากๆเลยนะไอ้ตัวเมื่อกี้ ข้างล่างอันนี้อัลฟาครับไม่ใช่ครับผม จะหา Fable จากที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้ดูดิ ถ้าหาไม่ได้วันนี้ก็ไม่ได้ผลิตที่ขี่อีกนะครับ เปิดกล้องสแกน นี่นกใหญ่ ไม่เอา ข้างหน้านู้นเหมือนจะใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่ะนี่เต่าธรรมดาอันนี้ตุ่นไอ้ตุ่นจะเอาเว้ยไม่เป็นไร ตีไม่โดนไปก่อน ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ก็น่าจะยังไม่มีจริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ล้างนะครับไดโนเสาร์น่าจะมีเยอะอยู่ที่ข้างบน ข้างบน demonic ครับโอ้โห ดูมันปล่อยระเบิดโอ้โหกระจาย กระจายยิ่งกว่าไอ้ตัว Ferox อีก มันเป็นเศษขี้ที่แบบมันอัดดินปืนมาเยอะมากอะ <laughs> เพราะปกติลิงนี่มันก็ปล่อยพลังขี้อยู่แล้วไง ตรงนี้ก็ไม่มีว่ะ จระเข้โอ้จระเข้ apex ว่ะเฮ้ย ตัวด้านนู้นอัลฟาผมจับ apex จระเข้ดีกว่าเดี๋ยวเรื่องหนังค่อยว่าอีกทีนึงครับ ขอจระเข้ก่อนมาเดี๋ยวเอาปืนได้ ปืนนี้แหละจากระยะไกลยิงสาดไปเลยครับค่าสลบแค่ 20,000 พุ่งมาครับพุ่งมาแล้วอุ้ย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 มาอย่างไว เดี๋ยว reload ก่อนหนีดิหนีดิมึงหนีดิมึงเรียบร้อยร่วงต้องเอา apex โหดๆหน่อยเอาอัลฟามาด้วยจัดอัลฟาด้วยเลยครับ แพ็คคู่เลยดีกว่างานนี้ apex พิมพ์ครับนี่ไงอยู่นี่ไง กับ Tame Helper เรียบร้อยใส่เข้าไป ตัวที่2ครับตัวแรกได้แล้วครับ apex ตัวที่2อัลฟาครับผม อัลฟานี่ alpha kibble กับ Tame Helper จัดไป เป็นไงครับทีนี้เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้นะครับเราได้โอ้โหเรียกได้ว่า จับแหลกเยอะมาก ไม่มีตัวไหนขี่ได้เพราะว่าต้องใช้นะครับที่ขี่เฉพาะตัวงั้นก็สำหรับช่วงท้ายคลิปเราจะพานะครับพวกนี้กลับบ้านกันดีกว่า ตามกูทันปะเนี่ย เอามาตามมาตามมาเอเปกจะใหญ่กว่าอัลฟานะนิดนึงครับ ว่ะมันก็ละเอียดดีนะในการแบบทำขนาดนะครับพวกไดโนเสาร์ที่มันต่างสายพันธุ์กันเนี่ย ถือว่าใช้ได้ มาตามป้าป๋ากลับบ้าน ตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์เรียบร้อยครับ เอาไอ้เคตามไม่ทันแล้วมึงเฮ้ยกูบินถอยหลังได้ด้วย ไอ้เวนเอ้ยติดต้นไม้ตัวหนึ่ง <laughs> ติดต้นไม้ตัวหนึ่งเดี๋ยวช่วยก่อน วันนี้ก็ไม่รีบจริงๆจะตัดจบก็ได้เนี่ยกลัวจะแบบว่าคลิปสั้นเกินไปเฮ้ยนู่นอะไรกระโดดมาจากไหน อัลฟาไอตุนเนาะเมื่อกี้ว่าแล้วทำไมกูตีไม่โดน เป็นระดับอัลฟานั่นเองอาจจะใส่พระดี <laughs> ก็เลยรอดจากการโจมตีรอบแรกไปได้นี่เจอเฟเบิลพอดีเลยว่ะ เฮ้ยขากลับเจอเฟเบิลเต็มเลยว่ะเฮ้ย ดีว่ะเดี๋ยวอันนี้ขอ อย่าแดกของกูนะ เดี๋ยวกูขอฟาร์มเอง โอเค ขอฟาร์มเองขอฟาร์มเอง เก็บมาเก็บมาเก็บมา นี่อันนี้ได้500เฮ้ยพอดีเลยเว้ย ที่ขี่พอดีเลยว่ะ ไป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 เอาแค่นี้แหละพอโหด้านหน้านี้อะไรเนี่ยอัลฟาหรือเอฟเฟกต์สั่งจอเข้ลุยครับ เอาจอเข้ จอเข้กูไม่ตามวะเนี่ย เอาไปแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยไปแล้วเหรอกูไม่เห็นเลยเนี่ย มาทางไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ไม่ทันมองว่ะแต่ว่าเรียบร้อย damage ถือว่าใช้ได้ครับ หรือว่ามันมาทางลัดมันลงน้ำมาป่ะ นี่เขตบ้านเราอยู่เขตนี้นี่พอขากลับมานี่ สัตว์ใหม่ๆมาเกิดเต็มไปหมดเลยนะครับ ลงจอดเดี๋ยวลองดูดิว่าไอ้พวก Fable มีท่าแบบใหม่ๆบ้างไหม โอเคผมจอดเลยนะครับผมไม่รอนี่ไงเฮ้ยมันออกไข่แล้วว่ะ เนี่ยไข่โอเมก้าทุกคน ไม่ต้องทำการ mate ก็ได้ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องมีคู่หรือเปล่าเพราะตอนนี้มันยืนเป็นรูปหัวใจกันอยู่มันอาจจะแอบซ้ำกันตอนไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> นะครับทุกคนโอเค ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปทำ kibble ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้เดี๋ยวกูต้องใส่อะไรวะกูต้องใส่หนังใช่ไหม นี่ไงหนังครับได้มาเยอะพอสมควรอ่ะเติมเข้าไปแล้วก็อย่างคือไฟเบอร์ว่ะ ไฟเบอร์ก็เดี๋ยวเก็บเอาก็ได้เมื่อกี้500ใช่ไหมไฟเบอร์ เก็บกันครับไหนๆจะจบแล้วก็เอาให้มันสุดไปเลยนะ sickle ผมว่าผมน่าจะไม่มีมั้งเดี๋ยวลองพิมพ์อีกรอบดิเผื่อมันไปดีดมามีไหม sickle ไม่มีจริงด้วย โอเคไม่มีไม่เป็นไรเก็บเอง ดันมาแบบใช้หนังเยอะด้วยพวกนี้นะครับอุปกรณ์เยอะทีเดียว ดอกนี้เก็บไม่ได้แล้วไอ้เคยังมาไม่ถึงเลย <laughs> ไอ้เคแม่งติดก้อนหินติดต้นไม้อะไรวุ่นวายหมด ตอนนี้มันไม่ได้ตามผมนะมันตามไอ้นกตัวนั้นแหละ นี่ข้างบนนี่อีกตัวหนึ่งไปไปเฮ้ยแมลงแมลงช่วยกูหน่อยกัดหน่อยอุ้ยกระโดดพุ่งมาเลยเมื่อกี้ ไอ้ตัวนี้อัลฟาเลือดน้อยเติมเลือดไปก่อน แต่ damage เมื่อกี้ 3,000 กว่าถือว่าเยอะ นี่ยอมตรงนี้เยอะมากเลย จริงๆผมต้องพกเคียวนะครับไว้สักอันหนึ่ง ไม่งั้นมันจะมีปัญหาเวลาฟาร์มจะฟาร์มนานนี่ถ้ามีเคียวนี่ง่ายมากได้600แล้วนะครับสำหรับไฟเบอร์พอละไปทุกคน เอาตัวนี้ตามผมเหรอเอามางั้นตามมาทางนี้ นี่ใส่ไฟเบอร์เลยครับ ไฟเบอร์600ขึ้นมาแล้วครับน่าจะพอแล้วทีนี้ นี่ไงอาเจนเฟเบิลหุย ที่ขี่ครับอย่างยากพลังป้องกันอยู่ที่75ครับผม ทีนี้ใส่กันเลย นี่มาติดตรงนี้ตัวหนึ่งตัวที่ติดนี่คือเอเปก ทีนี้เติมที่ขี่อาเจน นี่จัดไปเนี่ยใส่ของ Origin ก็ได้ครับทุกคนใช่ไหม เฮ้ยทำไมใส่ Origin ไม่ได้อะอ๋อนี่เป็นทีบูดนี่ต้องใส่อันนี้ อุ้ยมันก็จะดูแบบ look แบบเป็นอาเจน Origin นะครับที่มีดวงตาสีม่วงนี่ถ้าไม่ตายปกตินะครับ เหมือนไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมางั้นก็ได้แล้วนะสำหรับ part นี้ค่อนข้างที่จับแหลกพอสมควรยังไงใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจให้กับพี่บอลด้วยเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับผม